สวัสดีค่ะ Ying แสงทองฟินแลนด์นะคะ มื้อนี้นะคะก็ได้รับภารกิจอีกแล้วนะคะ ให้มาซอยเพิ่นหลกบักถั่วดินนะคะ หรือภาษาไทยเรียกว่าถอนถั่วลิสงนั่นเองนะคะ มันก็เป็น ธุรกิจอยู่ที่บ้านนะคะ จะเอิ้นว่าธุรกิจบ่กับบ่เชิงนะคะ เพราะว่ามันคือการแบบ เอาไปจุนเจือครอบครัวค่ะ ได้เล็กได้น้อยนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดค่ะ เพิ่นก็จะมีปีละครั้งนะคะที่จะมาเฮ็ดแบบนี้นะคะ มื้อนี้ก็มาลองเบิ่งค่ะว่า Ying สิรอดบ่ค่ะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดแบบนี้มาโดนอีหลีค่ะ ตั้งแต่ไปอยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพค่ะ เห็นแดดกะเมื่อยอยู่ค่ะ เห็นแดดก็เมื่อยแล้ว แต่ว่าก็สู้ๆนะคะ เพราะว่าเฮาก็มาอยู่นำเพิ่นช่วงโควิดนี่แล้วก็เฮาก็ กินก็ใช้นำเพิ่นนะคะ มันก็เป็นภาระของเพิ่นนะคะ ก็เลยคิดว่า เฮาเฮ็ดหยังก็ได้ค่ะสิซอยเหลือเพิ่นได้เล็กได้น้อยก็ดีกว่าบ่ได้ซอยหยังเพิ่นเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาเฮ็ดซอยเพิ่นค่ะมื้อนี้ไปลุ้นกันเด้อค่ะว่าเป็นจั่งใดบรรยากาศเป็นจั่งใดสิม่วนส่ำใดนะคะ รอค่ะรอตอนนี้รอเพิ่นอยู่เดี๋ยวเพิ่นมาจักหน่อยกันค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เพิ่นก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาไปหลกบักถั่วดินกันค่ะ มา หญ้าขึ้นหลายๆค่ะ จนแทบจะบ่เห็นต้น บักถั่วดินก็ว่าได้นะคะ แทบจะไม่เห็นถั่วลิสงเลย มื้อนี้ก็มาถอนกับพี่สาวค่ะ พี่อีนะคะ แม่ยายของน้องอะตอมนะคะมื้อนั้นสิไปวัดนำเพิ่นนะคะมื้อนี้น้องอะตอมก็มาเด้อค่ะเพิ่นอยู่ฝั่งพุ่น เพิ่นกำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ ก็บ่ได้เคยหลกจักเทื่อเฮ็ดจั่งใดในอี จั่งซี้โลดบ่
นี่จับ
อันนี้ถือว่ามันเขียวบ่นี่
นั่นน่ะเขียวมันจะเป็นสัตว์
คือคนละล็อกเลยบ่เฮ็ดคนละล็อกอันนี้ก็คือยังเขียวอยู่
แม่น อันนี้จะเฝ้า พันใหญ่นี่พันน้อย
ละร้านนี้
เด็ดเด็ดอันที่เอาจะออกเหลืองๆเนี่ยใบจะออกเหลืองๆเนี่ย
สั้นๆจังซี่นะ
อันนี้บ่ได้ทำท่าเด้อค่ะเฮ็ดบ่เป็นอีหลีเพราะว่า บ่ได้ซอยเพิ่นจักเทื่อ
จับเป็นเงาเป็นเงามันสิมีเป็นเงาจังซี่ ดึงขึ้นมาจังซี่ สั้นๆ หาเงามันก่อนหญ้าหลายเอาหุ่นดีอยู่เด้แต่ว่ามันคือเป็นแนวนี้
เอาหุ่นแปลว่าหยังจ้ะ
เอาหุ่นก็เอาหญ้าให้มันแต่มันน้อย เอาเงาหนึงดกเบิดน่ะแหม อย่าลกจังซั่น
เฮ็ดจั่งใด
มันเป็นเงาเดียวกันนี่คือจับเบิดซะก่อน จับจังสิให้หลายใบอัน
แล้วก็ดึงโอ้มันก็บ่ได้ง่ายเด้เนาะ
บ่ได้ง่ายล่ะมันหลุดตัวมันหลุดจังซี่ก็เก็บเอาน้ำมันหยา
เออเข้าตาค่อย
เด้อ
โห
ไม่ที่มาเอาแล้วมันจังเปลี่ยน
ทำร้ายร่างกายกันแล้ว
สั้นๆบัดเลี้ยงวางเลี้ยง
อะไรไม่ถอนหน่อยนิดเดียวอ่ะ
มันไม่ได้ง่ายนะคะเนี่ย
โอ้ย
มันเป็นเรื่องยากมาก
เขาดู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 โอ้โหเนี่ยกอเบลเลอร์เลย
ดกดีเด้
คือไม่เคยทำ
เออนั่นล่ะ
เนี่ยดูดิ
จริงๆค่ะ
ถอนแค่นี้ อี
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ
ออกแรงหน่อย
แห้ง
เขาไม่ใช่นั่งสวย
เออลกแต่ละเงา
คือแบบว่ามัน
เขาต้องยืนยืนดึงดูดิ ทั้งวันก็ไม่เสร็จอย่างเงี้ย
ก็
ยืนดึงเอาลูก
แบ่งเบาภาระเพิ่นนะคะ
เป็นภาระเขามากกว่าเราอะดิ
ยืนแห้งขวดเดียว มันลกง่ายเลยนี่
ซ้ำนี่ก็ภูมิใจแล้วค่ะได้มาซอยเพิ่นเพราะว่าเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายก็ได้มาซอยก็เพิ่มนิดเพิ่มหน่อยก็ยังดีค่ะ
มันหยาหลายแล้วมันเอาดึงยาก
เอาไปจุนเจือครอบครัวเพิ่นเนาะ
เนี่ยดกดีเด่น
เบิ่งค่ะเบิ่งเด็กน้อยพุ่นค่ะเพิ่นของแขวเพิ่นเฮ็ดดูโหน้องอะตอมกับน้องตานะคะ น้องตาเป็นลูกชายของพี่ชายนะคะชื่อว่าพี่ตองนะคะครอบครัวหนูนี่มีครอบครัวหญิงนี่มี แม่มีลูกหลายคนอยู่ค่ะ ลูกหลานหลายค่ะอยู่น้ำกันนี่จะครบ
ตะกี้บ่มีหยาเลย
30 คนแล้ว <laughs> เว้าเล่นจ้ะมีประมาณเกือบ15คนเนาะรวมลูกรวมหลานเนาะประมาณนั้น
กวางพอดีหอบกับเปียดไหม
อันนี้คือวันพ่อกองแล้วบ่
บ่
ยังบ่ทันได้พ่อกองอยู่ค่ะ
หมาแข่งกันนะบ่เคยได้พ่อกวาง
ว้ายมีผู้ถ่าด่วนเด้อค่ะนี่น้อยๆเสือแดงๆนี่
อ๋อ
รางวัลคืออิหยังจ้ะ
สั้นดีๆเด้อจำ
ชนะสิได้อีหยังบอม นะ
ชนะได้เงิน
ได้เงินจักบาท
5 บาท
โอเค เสีย5 บาทนึงดอกค่ะว่าเป็นหยังสู้ตายอยู่ คันแพ้เพิ่นหวะ เพิ่นลกเก่งๆค่ะน้องอะตอมเพิ่นมาเฮ็ดเวียกค่ะเฮ็ดแต่เด็กน้อย
เดี๋ยวงามๆเด้อสั้นสิดีกว่าไว้พัดเบิด
ที่จริงเขาต้องมาแบบว่า ตั้งแต่เช้าๆนะคะแต่ว่า
ถามบ่เห็น
พี่สาวเพิ่นอยากเวียก ต้องเฮ็ดเวียกก่อนเริ่มแดดจังหน่อยโอ้
ย่านเสียเงิน
มาแล้ว5 บาทเลยมา
เสียเงินแล้วกัน
เพิ่นยานเสียเงินค่ะเพิ่นเฝ้าลกบักคักเลย
พอมันขาดไปเก็บกวางไว้เนี่ยล่ะ
เก๋ๆกลางๆจักหน่อย
เอาเก็บได้ดี
กอใหญ่หน่อยดิรวบกอใหญ่อะ
ถ้าเป็นกอใหญ่ก็คือรวบใหญ่เลยเด้อหญิงต้องบ่ขาด
อ๋อต้องรวบที่เดียว
แม่นรวบทีเดียวเป็นกอเลย
เราต้องโก่งตัวนิดนึงใช่ไหม มันกับบ่ได้ง่ายเขาคิดว่ามันสิถอนง่ายๆคือหญ้านี่ค่ะ แต่มันกับ เอาบ่ ไอ้ที่ล่นๆก็มีนะคะก็ต้องเก็บกลับไปนำ
ค่ะ โอ้หมอบเลย
ใส่ ถังหมี่ไว้ค่ะ ซุ่มเฮียไม่ตาหน่วยใหญ่ๆเด้อค่ะ เสียงเริ่มเศร้าแล้วค่ะบัดนี้เริ่มเมื่อยแล้ว
จำอยู่เป็นไงล่ะ
<laughs> แค่เริ่มต้นก็เริ่มเมื่อยแล้วมันไม่เมื่อยน้ำหยังแล้วค่ะมันเมื่อยน้ำแดด เพราะว่าตอนนี้ก็7 โมงกว่าแล้วนะคะ มันแดดแล้ว
แล้วนี่มันเป็นน้ำเป็นตุ่มมันก็สิบ่ค่อยงามเลย
แต่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็บ่พอแดดเนาะ มันก็เลยพอแดดนิดนึงก็เมื่อย จักหน่อยค่ะแต่ว่าก็สู้ตายค่ะ ให้มันมุมมือค่ะ ได้เท่าใดแล้ว ได้จักกล่องแล้ว
ได้กองเดียว
อีกล่องเดียวเขาก็ได้กล่องหนึงคือกัน
แข่งกันกองเดียว
เสมอ เสมอแล้วจ้า
นายยิงมันได้เพราะกอง
เอาว่าแม่นบ่ ยังมาถือกล่องบ่
นายยิงมันได้เพราะหอบอยู่
เยอะ ใช่เหรอ
ยิงเบิ่งแน่มันลกจังได๋ ยิงก็ลก มาขึ้น
เบิ่งอันนี้
ได้เบิ่งดูล่ะ โอ้ย
โอ้ยเขียวๆอย่าไปลก
เอานี่เขียวอยู่เหรอ
นั่น
เอา
นี่ที่ใบเหลืองอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
เบิ่ง
ทำให้ดูดิ
มือเดียวเบิ่ง
เสือคือว่าใส่แฮมผู้ขาวอยู่จ้ะ
สั่นโอ้ยอย่าสั่นแฮง
โอ้ยมันเข้าตาลูก
มันมาทางเลย
ฮะ
มันบ่สนใหญ่
โอ้
มันแก่
ค่ะ ภูมิใจหลาย ไหนมึงดูล่ะ
ห้องบ่มีหยาลก
ปาดคือเก่งแท้
ต้องเอาไปเลย
อันนี้ก็เขียวอยู่เนาะ
บ่
อันนี้เขียว
ถอดเกิบลกดีกว่า
แม่นอยู่ได้อยู่นี่ต้น
อันนี้ก็ได้เหรอนี่
นี่มันใบบ่คือกันตัวนี้มันสิใบน้อยนี่เห็นบ่
อ๋อ
ตัวนี้มาได้แถวนี่
อันนี้ แถวนี้ก็ได้
อันนี้เขียวก็ได้แต่มัน ใบใหญ่อยู่
เฮ็ดไปกระทามไปจ้าพี่น้อง ย่านลกของคนผิด
ตอมได้พ่อ ได้กับแม่ว่า ให้ไว้มาหาในกันที่มันจัง
ไป อยู่เดี๋ยวยังมาเพื่อน คนที่ตัวเกลือบัน
เอาเลี้ยงแถวให้มันเพียงกันที่เนี่ยสิ เราใส่จังสั้นเป็นสองแถวเอาเออ ไม่อย่างมันตกนะ
ผู้เดี๋ยวเสือกมานำเลย
เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะ ได้เมื่อกลับบ้านค่ะ เสียง สู้ตายค่ะ วันนี้กับพ่อสำนีก่อนเพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดซุมื้อค่อยๆขนทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เบิ่งชุดเนี่ยค่ะ ชุด ชุดค่ะ เบิ่งชุด สวยบ่ค่ะ ชุด แฟชั่นค่ะใหม่ล่าสุดบ่เคยใส่แนวนี้มาก่อน เป็นแฟชั่นใหม่ล่าสุดเลย เซาเมื่อยก่อนพี่น้องแบบลมเย็นแฮงค่ะ เย็นสบายก่อนเนาะ สิได้แวะเมือกลับบ้านแล้วค่ะแล้วก็มื้อหน้าสิมาใหม่ค่ะก็จะขนยุ่งสิแล้วค่ะ ประมาณ เป็นอาทิตย์2อาทิตย์อยู่ค่ะกว่าจะแล้ว เพราะว่ามันค่อยๆทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เมื่อยวะ
ค่ะ
เริ่มขาดแล้วค่ะ เด็กชายอะตอมนะคะ มาซอยกะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Ying แสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอแบบ ดูแบบไม่ข้ามโฆษณานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย